ท่านสาธุชนผู้สนใจใคร่ต่อธรรมะปฏิบัติทั้งหลายบัดนี้รายการ ไขปัญหาได้หมุนเวียนเปลี่ยนมาบรรจบพบท่านอีกวาระหนึ่ง การไขปัญหาก็คือการตอบธรรมะ ที่มีข้อข้องใจสงสัยซึ่งมีผู้ถามมาหรือผู้ ปุจฉาวิสัชนาตั้งปัญหาขึ้นถามกัน เพื่อแทนญาติแทนโยมให้เข้าใจในธรรมะที่สลับซับซ้อนทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทจึงชื่อว่าไข เหมือนไขก๊อกน้ำ ให้ไหลออกมาเป็นทิวแถวฉะนั้น วันนี้ ในไขปัญหารวมกันสองรูปคือท่านพระครูปลัดพนมสัจจยาโนรองพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระ ท่านพระครูครับมีปัญหาอะไรท่านยังตกค้างอยู่ซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่ญาติโยมหรือมีผู้ซักไซ้ไต่ถามมาก็นิมนต์ได้เลยครับ
เจริญสุขท่านสาธุชน ผู้สนใจต่อธรรมะปฏิบัติทั้งหลาย การไขปัญหาในวันนี้ก็จะได้ไขต่อจากคราวที่แล้ว คือมีโยมท่านหนึ่งถามมาจากต่างจังหวัด ถามมาหลายข้อด้วยกัน แล้วก็ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิทธิมุนีพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระ ก็ได้ตอบให้โยมฟังมาทุกวันศุกร์ และก็วันเสาร์เว้นวันศุกร์วันเสาร์ที่ไม่ตรง ที่ตรงกับวันพระก็มีรายการ เทศปุจฉาวิสัชนา ใน เฉพาะที่ไม่ตรงกับวันพระ ก็มีรายการไขปัญหาทุกๆวัน ก็ได้ไขมาหลายวันแล้ววันนี้ ก็ไขถึงข้อที่เก้า วันนี้ก็จะติดต่อข้อที่สิบดังนั้นท่านสาธุชนที่มีความสนใจใคร่ต่อธรรมะปฏิบัติ ก็คงจะฟังต่อ รายการไขปัญหาต่อมาเรื่อยๆเพราะว่าเป็นปัญหาภาคปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วนักปฏิบัติก็สนใจ ธรรมะภาคปฏิบัติ ถ้าธรรมะ เป็นธรรมะ เรื่องอื่นๆไม่เกี่ยวกับการปฏิบัติก็ไม่สนใจ เฉพาะ เฉพาะญาติโยมที่ไม่ใช่นักปฏิบัติ เมื่อฟังปัญหาหรือว่าฟังธรรมะภาคปฏิบัติก็รู้สึกว่าไม่เข้าใจไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ดังนั้นปัญหาที่นำมาถามและก็นำมา ไขในที่นี้ก็เป็นปัญหาธรรมะปฏิบัติโดยตรง และก็ในช่วงนี้ ญาติโยมสาธุชนก็มาปฏิบัติมาก แต่ดู ว่าปีนี้ก็มีนักปฏิบัติคือญาติโยมที่มาปฏิบัติ มากเป็นพิเศษ ดูที่คณะห้าวัดมหาธาตุก็มีญาติโยมมาปฏิบัติกันมาก คือมีญาติโยมมาปฏิบัติ ไม่เว้นแต่ละวัน จนกระทั่งที่ไม่พอที่จะรับนักปฏิบัติ ตามธรรมดานักปฏิบัติก็รับได้ประมาณสักสิบ สิบเจ็ด สิบแปดคนแต่ว่าอยู่ถึงยี่สิบ สามสิบคน แล้วก็มี นักปฏิบัติมาจากสมุทรสงคราม ราชบุรีแล้วก็มาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยก็มาเพิ่มขึ้นอีก โดยอาจารย์สุพงษ์เนตรสว่างได้นำมา มาปฏิบัติที่คณะห้าคือปฏิบัติ เพื่อจะเอาหลักปฏิบัตินี้ และศึกษาธรรมะเอาหลักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนี้ไปเผยแพร่ไปสอนแก่นักเรียนที่อยู่ในโรงเรียน อันนี้ก็ขออนุโมทนา ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย การปฏิบัติเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก พระพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงสอน ได้ทรงประกาศพระศาสนาก็เน้นหนักไปในเรื่องปฏิบัติเนี่ยเป็นประการสำคัญ ดังนั้นการปฏิบัติ ศีลสมาธิปัญญา เรียกว่าปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย เป็นทางตรง เป็นทางเพื่อที่จะนำไปสู่สุคติภูมิและพระนิพพาน เพราะมรรคเนี่ยแปลว่าทาง แปลว่าทางถ้าเรายังไม่ถึงพระนิพพานก็ไปสู่สุคติภูมิ คือสวรรค์และมนุษย์ ถ้าเราปฏิบัติจนกระทั่งทำกิเลสอาสวะให้หมดไปหรือกำจัดกิเลสอาสวะให้หมดไปได้เราก็ถึงพระนิพพานเพราะฉะนั้นทางมีองค์แปดนี้พระพุทธเจ้าจึงสอนเป็นการแรกเป็นการแรกที่สอนเบญจวัคคีย์ปฐมเทศนานั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากพระพุทธองค์เนี่ยจึงเน้นหนักในเรื่องปฏิบัติเป็นประการสำคัญ เอาละท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เราจะได้มาฟัง ปัญหาธรรมอีกก็จะอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิทธิมุนีพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระให้แก้ในเรื่อง ธรรมะภาคปฏิบัติ พระเดชพระคุณหลวงพ่อครับว่าวันนี้เก้ากับผมก็จะได้นำเอาปัญหาธรรมที่ญาติโยมถามได้ถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อจากต่างจังหวัด หลวงพ่อก็ได้แก้ไปถึงข้อที่เก้าแล้ววันนี้ก็จะได้ขออาราธนาให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อแก้ในข้อที่สิบต่อไป ข้อที่สิบถามว่า นั่งบริกรรมภาวนาพองหนอยุบหนอไม่ถูก เพราะเป็นบัญญัติ ควรจะนั่งอยู่เฉยๆ ปล่อยใจให้สบายสบายจึงจะเป็นปรมัตถ์และจึงจะถูก คือให้รู้เฉยๆไม่ต้องบริกรรมไม่ต้องภาวนาอะไรทั้งสิ้นนี่นะครับปัญหาเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วครับขออาราธนาครับ
เออญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ปัญหานี้เป็นปัญหาเกี่ยวกับภาคปฏิบัติ เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบภาคปฏิบัติและภาคปริยัติด้วยผสมกัน คือมีปัญหาขึ้นถามขึ้นมาจากญาติโยมผู้เป็นนักปฏิบัติสงสัย ว่านั่งบริกรรมภาวนาพองหนอยุบหนอไม่ถูก เพราะเป็นบัญญัติ ควรจะนั่งอยู่ดูนั่งอยู่เฉยๆ ปล่อยใจให้สบายสบายจึงจะเป็นปรมัตถ์ แล้วก็จึงจะถูกด้วย คือให้รู้อยู่เฉยๆไม่ต้องบริกรรมไม่ต้องภาวนาอะไรทั้งสิ้นนี่คือปัญหาที่ถาม ทีนี้ก็ต้องย้อนกลับปัญหาเนี่ย ท่านพระครูเข้าใจอย่างไรคำว่าปรมัตถ์กับบัญญัตินี่มันต่างกันตรงไหนครับ ปรมัตถ์บัญญัติเอาบัญญัติก่อนอะไรเป็นบัญญัติครับ อะไรเป็นปรมัตถ์ต้องทำความเข้าใจนี้ซะก่อน
ครับผม
บัญญัติคืออะไร ปรมัตถ์คืออะไร ต้องตีปัญหานี่
บัญญัติก็คือ สิ่งที่สมมติเรียกขึ้นมา ซึ่งสิ่งที่ไม่ใช่รูปนามหรือว่าไม่ใช่ปรมัตถ์ สิ่งเหล่านั้นก็เป็นบัญญัตินะ
สิ่งที่ชาวโลกสมมุติเรียกร้องกันสืบสืบมาใช่ไหม
ครับผม
เช่นพระ พระครูปลัดพนมอย่างนี้เป็นบัญญัติไหม
อันนี้ก็เป็นเป็นบัญญัติครับผม
เป็นบัญญัตินาฬิกาอย่างนี้เป็นบัญญัติไหม
เป็นบัญญัติครับผม
เออพระเทพสิทธิมุนีอย่างนี้เป็นบัญญัติไหม
เป็นบัญญัติครับผม
เออนี่เรียกว่าสิ่งที่ชาวโลกเรียกร้องกันสืบสืบมาเป็นบัญญัติทั้งนั้น ทีนี้ปรมัตถ์ล่ะ ได้แก่อะไร
ปรมัตถ์ก็ได้แก่ ของจริงๆนะครับผม
ปรมัตถธรรมสี่
ครับผม
นี่เรียกว่าของจริงๆ
ของจริงๆครับผม
ของที่มีจริงๆใช่ไหมปรมัตถะปรมะอัตถะของที่มีประโยชน์จริงๆของที่มีอยู่จริงๆเรียกว่าปรมัตถ์ นะอย่างนั้นปรมัตถ์กับบัญญัติ บัญญัติกับสมมตินี่มันอันเดียวกันใช่ไหม บัญญัติก็ดีสมมติก็ดีอันเดียวกัน
ก็อันเดียวกันครับผม
บัญญัติสิ่งที่ชาวโลกเรียกร้องกันสืบมาสมมติสิ่งที่ชาวโลกรู้กันสืบสืบมาเรียกว่าเป็นบัญญัติหรือเป็น สมมติอันเดียวกัน อันนี้เป็นของที่ยังไม่แน่นอน แน่นอนในขณะที่เขาตั้งชื่อเช่นพระครูหลัดพนม อาจจะเปลี่ยนเป็น อย่างอื่นก็ได้ถ้าจะเลื่อนเป็นเจ้าคุณก็เป็นเจ้าคุณได้ใช่ไหม
ครับผม
ชื่อเปลี่ยนไปแล้วอันนี้คือยังจริงไม่จริงจริงยังมีการเปลี่ยนแปลงได้ เอาชื่อนาย ปรีชาอยากจะเปลี่ยนเป็นนายสามารถก็ได้ ในขณะที่เขาตั้งชื่อว่าปรีชานั้นก็จริงจะเรียกสามารถไม่ขานเพราะไม่ใช่ชื่อสามารถแต่เมื่อเปลี่ยนเป็นสามารถแล้วจะต้องเรียกว่าสามารถ อันนี้เขาเรียกว่าบัญญัติคือจริงยังไม่จริงจริงหลอกๆพูดง่ายๆเพราะมันยังไม่แท้ ส่วนปรมัตถ์จริงจริงจริง จริงไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่มีแก้ไข งั้นตัวปรมัตถ์จริงๆก็มีมีเท่าไหร่ครับมีสี่หรือห้า
มีสี่ครับ
ปรมัตถธรรมสี่อะไรบ้างครับ
หนึ่งจิตสองเจตสิกสามรูปสี่นิพพานครับผม
โยมฟังให้ดีนะก่อนที่จะตัดสินนี่จิตเจตสิกรูปนิพพานนี้คือตัวปรมัตถ์ นี่ไอ้พองหนอยุบหนอนี่พองกับยุบนี่เป็นรูปหรือเป็นนามท้องพองเป็นรูปหรือเป็นนาม
เป็นรูปครับผม
เป็นรูปท้องยุบล่ะ
รูปครับผม
เป็นรูปรูปนี่เป็นรูปปรมัตถ์ได้ไหม
เป็นรูปปรมัตถ์ครับผม
อ่านี่แปลว่าเพราะเป็นบัญญัตินี่มันเป็นปรมัตถ์แท้ๆใช่ไหม ในหลักอภิธรรมก็ปรมัตถธรรมสี่จิตเจตสิกรูปนิพพาน พองนี่มันเป็นรูป ยุบนี่ก็เป็นรูปรูปนี่ก็เป็นรูปปรมัตถ์ ในขณะที่ว่าพองหนอนี่จิตมีไหม
จิตก็มีครับผม
อ่าจิตนี่เป็นปรมัตถ์ไหม
จิตก็เป็นปรมัตถ์ครับผม
ในขณะที่ว่าพองหนอนี่เจตสิกมีไหม
มีครับผม
เจตสิกเป็นปรมัตถ์หรือไม่ใช่ปรมัตถ์
เป็น เป็นปรมัตถ์ครับผม
อ่านี่มันถูก ปรมัตถธรรมมีสี่จิตเจตสิกรูปนิพพานนะ จิตก็มีแล้วถูกปรมัตถ์ไปหนึ่งกระทงแล้ว นะรูปก็มีแล้วถูกไปสองกระทงแล้ว เจตสิกก็มีแล้วถูกไปสามกระทงแล้วแล้วในขณะที่ว่าพองหนอนี่มีนิพพานไหม
มีครับผม
เอาเรียกว่านิพพานอะไร ตทังคนิพพานใช่ไหม
เรียก ตทางคณิพานครับผม
เออตทังคนิโรธตทังนิพพานนี่มันถูกปรมัตถธรรมหมดทั้งสี่แล้วแล้วทำไมจึงจะว่าไม่ถูกเอาเนี่ยแหละโยมโปรดพิจารณาให้ดีนะ จะตัดสินอะไรต้องดูให้แน่ซะก่อน อ่าเพราะ คำว่าปรมัตถ์นี่คืออะไรนี่เป็นต้นตอที่จะตัดสินคำว่าบัญญัติคืออะไร มันปรมัตถธรรมธรรมะที่มีจริงๆมีอยู่สี่ในพระอภิธรรม ซึ่งเรียนกันอยู่เดี๋ยวนี้ทั่วทั่วไปมีออกสอบกันทุกปีด้วย แต่วัดวัดธาตุเขาเรียนเต็มบริเวณโบสถ์นั่นแหละ ในต่างจังหวัดอาตมาไปที่อุบลราชธานีก็ก็มีสอบมีสอนกันปรมัตถธรรมสี่จิตเจตสิกรูปนิพพานวัดเพลงวิปัสสนาก็มีสอนหลายหนหลายแห่งสิบแปดสิบเก้าสำนักสอนทั้งนั้นวัดระฆังโฆสิตารามก็สอนกันอยู่เรียกว่าปรมัตถธรรมสี่พิมพ์เป็นเล่มโตมาเลย อาจารย์กิติวุฒโธก็สอนบนตำหนักเรื่อย ปรมัตถธรรมสี่ก็คือจิตเจตสิกรูปนิพพานพองหนอยุบหนอนี่ถูกจิตด้วยถูกรูปด้วย ท้องพองนั่นแหละคือรูป ท้องยุบนั่นแหละคือรูปนี่เป็นรูปปรมัตถ์ถูกปรมัตถ์เป็นหนึ่งแล้ว ในขณะที่ว่าพองหนอยุบหนออยู่นั้น ใจเราก็รู้ ผู้ที่รู้นั่นแหละจิตที่คนไม่มีจิตก็ตายแล้วในขณะที่ว่าพองหนอหนอนั่นแหละจิตนั่นแหละเป็นคนนึกเป็นคนภาวนา ปฏิเสธไม่ได้เพราะมันมีโยนี่ก็เป็นจิตปรมัตถ์ ถูกไปแล้วสองกระทงแล้ว เจตสิกไอ้สติที่ว่าพองหนอก็เจตสิกและไม่ใช่ตัวเดียว สัพพะจิตตะสัทระเจตสิก กี่ดวงหรอ
อ่าสิบสามครับผม
เออเกิดในขณะนั้นนะ
ครับผม
ตั้งสิบสามดวงอะนะดูสิเป็นปรมาเป็นจิตเจตสิกขณะนั้นใช่ไหม
ครับผม
แน่ว่าพองหนอนี่มันก็ถูกแล้ว ทั้งจิตทั้งจิตสิกทั้งรูปทั้งนิพพานถูกหมดทุกประเด็นเลยเพราะฉะนั้น ปัญหาที่ว่านั่งภาวนาพองหนอยุบหนอไม่ถูกเพราะเป็นบัญญัตินะนี่ตอบว่า ถูกเพราะอะไรเพราะท้องพองท้องยุบนี่เป็นปรมัตถธรรมถึงสี่ข้อ ปรมัตถธรรมมีสี่จิตเจตสิกรูปนิพพานที่ภาวนาบริกรรมว่าพองหนอนี่รูปท้องที่พองท้องที่ยุบเป็นรูปปรมัตถ์ จิตที่รู้ว่าพองว่ายุบเป็นจิตปรมัตถ์ สติพร้อมทั้งสัพพะจิตตสารจิตสิกและอัญญสมณจิตสิกที่เกิดกับจิตเหล่านี้ ก็เป็นเจตสิกปรมัตถ์ขณะที่กำหนดพองหนอมีองค์สามอาตาปีมีความตั้งใจ สติมามีสติแล้วก็สัมปชโนมีสัมปชัญญะ อาตาปีสติมาสัมปชโนวินยโลเกอภิชฌาโทมนัสสังถ้านักปฏิบัติธรรม มีองค์คุณสามประการนี้จะละเสียได้ซึ่งความโลภความโกรธหลงในอัตภาพนี้นี่เป็นบาลีในพระไตรปิฎกเพราะฉะนั้น ปัญหาที่ค้านว่านั่งบริกรรมภาวนาพองหนอหนอไม่ถูกก็เป็นอันตกไป ทีนี้ควรจะนั่งอยู่อยู่เฉยๆปล่อยใจให้สบายสบาย จึงจะเป็นปรมัตถ์ คนที่นั่งอยู่เฉยๆไม่จะเป็นปรมัตถ์ได้ไหมครับ
ก็เป็นไม่ได้ครับ
ฮะ
ก็เฉยเฉย
เออ มันเป็นปรมัตถ์มีอยู่นะ
เฉยเฉยมัน
ตัว เฉยๆนี่มันเป็นโมหะใช่
ก็เป็นโมหะเหมือนกันนะ ครับผมโมหะมันก็เป็นปรมัตถ์เหมือนกันครับผม
คือคำ เออคำว่าปรมัตถ์ก็คือ
ครับ
ปรมัตถ์ในที่นี้ก็หมายถึงจิตสิกรูปนิพพานอันที่จริงที่ปล่อยใจอยู่เฉยๆมันก็เป็นปรมัตถ์เพราะมันเป็นโมหะใช่ไหม
ครับผม ครับผม
ในขณะนั้นสติไม่มีแต่อย่างนี้มันไม่มีสติคนที่ภาวนาพองหนอหนอมีสติแต่คนที่นั่งอยู่เฉยๆใจลอยนี่ก็เรียกว่าเป็นโมหะใช่ไหม
ครับผม
อืมเพราะขาดสติกำหนด
ก็เป็นปรมัตถ์เหมือนกัน
เป็นปรมัตถ์แต่เป็นปรมัตถ์เต็มไปด้วยโมหะ
ครับผมครับผม
ใช่ไหมล่ะ เออทำไมจึงว่าโมหะเอาเฉยนี่เป็นอุเบกขาเวทนาใช่ไหม
ครับผม
เฉยนี่เป็นอุเบกขาเวทนา ดังนั้นลักษณะของบุญและบาปจะเกิด สุขเวทนาคือความสบายอิทธารมอารมณ์ที่ปรารถนาอนิฏฐารมณ์ อิทธารมณ์หรืออติอิทธารมณ์อารมณ์ที่ปรารถนาหรืออารมณ์ที่ดีและก็ดียิ่ง เป็นเหตุให้เกิดสุขเวทนา สุขเวทนาก็ให้เกิด โลภะใช่ไหม
ครับผม
คืออยากได้นะ
ให้เกิดโลภะ
โลภะก็ให้เกิดตัณหา ตัณหาให้เกิดอภิชฌาอภิชฌาก็เกิดการล่วงละเมิดเรียกว่าอวิชชา อวิชชาอะไรอภิชฌาวิสมโลภะ เพราะฉะนั้นสายนี้ก็ไปเป็นตาตายด้วยจิตตรงนี้ก็ไปเป็นเปรตอสุรกายสายเขาต้องเดินไปอย่างนี้สายของกิเลสอนิฏฐารมณ์ อิทธารมณ์อารมณ์ที่ดีที่งาม ให้เกิดสุขเวทนาสุขเวทนาก็ให้เกิดโลภะโลภะให้เกิดตัณหา ตัณหาก็ให้เกิดอภิชฌาอภิชฌามันก็เกิดการอุปาทานยึดมั่นถือมั่นตายด้วยจิตตรงนี้ไปเกิดเป็นเปรต บาลีว่าโลเพนะหิเยโพเยนะสัตตาปิทวิสยังนิโอปปัจชันติ สัตว์ทั้งหลายตายไปเกิดเป็นเปรตและอสุรกายด้วยอำนาจแห่งโลภะ สายนี้ไปอย่างนี้ ที่ในสายที่สองอานิฏฐารมณ์อารมณ์ที่ไม่ดีไม่งาม ก็ให้เกิดปฏิฆะปฏิฆะให้เกิดโทสะคุณอยู่ในใจ โทสะก็ให้เกิด การก้าวล่วงวิติกมะ เมื่อการก้าวล่วงมันก็เป็น กายกรรมเป็นการทำชั่วทางกายแล้ว อันนี้ตายด้วยจิตตัวนี้ก็ไปตกนรกโทเสนะหิเยโพเยนะสัตตานี่ยังอุปปัชชันติจริงอยู่สัตว์ทั้งหลายตายไปตกนรกด้วยอำนาจโทสะ เพราะฉะนั้นสายนี้ทุกขเวทนา ให้เกิด ขอโทษ อนิฏฐารมณ์อารมณ์ที่ไม่ดีไม่งาม ให้เกิดทุกขเวทนาคือความไม่สบายใจ มันทุกขเวทนาก็ให้เกิดปฏิฆะมันก็ทบหัวใจ ปฏิฆะก็ให้เกิดโกธะคือความขุ่นอยู่ในใจโกธะก็ให้เกิดโทสะคือจิตคิดประทุษร้ายจะต่อยจะตีจะด่าจะว่า เมื่อโทสะเกิดก็เป็นเหตุให้ล่วงละเมิดเป็นอติกมะก้าวล่วงออกมาทางกายทางปากเป็นกรรมชั่วแล้ว ตายด้วยจิตตรงนี้ก็ไปตกนรก ทีนี้สายที่สามโมหะอุเบกขาเวทามัชฌัตตารมณ์อารมณ์กลางๆไม่ดีไม่ชั่ว ก็ให้เกิดโมหะ ให้เกิดอุเบกขาเวทนา อุเบกขาเวทนาก็ให้เกิดโมหะ เมื่อเกิดโมหะมันก็เป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะไม่มีสติกำหนดรู้ ตายด้วยจิตตรงนี้ก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทางเขาเดินอย่างนี้เพราะฉะนั้น นั่งดูอยู่เฉยๆไม่มีสติก็เป็นปรมัตถ์แต่ว่าปรมัตถ์ในที่นี้มันหมายเอาโมหะโมหะมันเป็นตัวจิตสิก อืมมันเป็นอยู่เป็นโมหะเป็นปรมัตถ์ไม่ใช่ไม่ใช่ปรมัตถ์แต่ว่าปรมัตถ์มันมีทั้งบุญและบาป จิตเจตสิกมีจิตที่เป็นอกุศลก็มีเจตสิกเป็นอกุศลก็มีเพราะฉะนั้นโมหะนี่เป็นเจตสิก เป็นเจตสิกใช่ไหมครับ
ครับผม
เจตสิกอะไรโมหะเจตสิกหรืออวิชชา
ก็
โมโมหะเจตสิกใช่ไหม
โมหะเจตสิกครับผม
อ่าก็อวิชชาอันเดียวหรือเปล่า
ก็อวิชชานี่ก็ไปไปทางโลภะครับผม
อืม
อวิชชา
อวิชชา
อวิชชานะครับก็เป็นโมหะครับผมก็ได้แก่โมหะครับผม
อ่า เป็นโมหะนะ อ่าอวิชชาก็ดีโมหะก็ดีอันเดียวกันใช่ไหมแต่ถ้าอภิชฌาเราเป็นโลภะนะ
ครับผม ครับผมอวิชชาเป็นโลภะ
ถ้าอวิชชาเราเป็นโมหะนะ
ครับผมเมื่อกี้นี้ฟังผิดไปหน่อยครับผม
อ่า ครับครับใช่ อ่านี่ก็เรียกว่าไปเป็นไปไปฝ่ายโมหะเพราะฉะนั้นการจะนั่งอยู่เฉยๆปล่อยใจให้สบายสบาย จึงจะเป็นปรมัตถ์แต่ว่าที่เฉยๆนั่นเป็นอุเบกขาเวทนาตัวนี้เป็นโมหะ อุเบกขาเวทนามาจากมัชฌัตตารมณ์คืออารมณ์กลางๆก็ให้เกิดอุเบกขาเวทนาเฉยๆเมื่ออารมณ์เฉยๆมันก็ให้เกิดโมหะ เมื่อเกิดโมหะต่อไปก็เป็นมิจฉาทิฏฐิจิตตรงนี้ก็ไปอบายเพราะฉะนั้น ไม่เป็นปรมัตถ์จริงแต่เป็นปรมัตถ์ที่ประกอบไปด้วยโมหะ แต่นี่คือให้รู้อยู่เฉยๆไม่ต้องบริกรรมไม่ต้องภาวนาอะไรทั้งสิ้น ไอ้การรู้อยู่เฉยๆเนี่ยเด็กยังไม่เดียงสาเขาก็รู้ เราเอามือไปใกล้ๆปากก็รู้แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นวิปัสสนา อันนั้นมันไม่ใช่เป็นการบริกรรม รู้กันทั้งนั้น สุนัข มีผู้ชายคนหนึ่ง ผัวกับเมียทะเลาะกัน เรื่อยผัวกินเหล้าเมาเหล้ามาก็มาทะเลาะเมียก็ไปหาหลวงพ่อ บอกหลวงพ่อช่วยอบรมผัวให้ดิฉันหน่อยเถอะคือให้เลิกกินเหล้าหน่อย หลวงพ่อก็บอกเออพวกเธออยู่ด้วยกันก็ยังห้ามกันไม่ได้ฉันจะห้ามได้อย่างไร หลวงพ่อก็นึกอยู่ในใจจะต้อง ลองทดลองความรู้ท่านดูสิมันจะแก้ได้ไหม วันหนึ่งท่านก็ให้เด็กไปซื้อเหล้ามา แล้วก็ซื้อนมมา สองคนผัวเมียวันดีคืนดีก็ไปหาหลวงพ่อเขาเคยไปบ่อยๆเป็นคล้ายๆเป็นลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดกัน หรือเคยถวายจตุปัจจัยธรรมแก่ท่านเพื่อบุญกุศล วันนั้นสองคนผัวเมียก็ไป พอไปหลวงพ่อก็ต้อนรับปฏิสันถาน ถามสุขทุกข์ถามสุขทุกข์ของ คนของคนผัวเมียนั้นเสร็จแล้วหลวงพ่อก็ได้โอกาสเอาไอ้แกเอ้ย เอาเหล้ามา อาจารย์มาก็เปิดขวดเหล้าลินเหล้าใส่จานเอาเรียกไอ้ด็อกสุนัขของท่านมา มันก็กระดิกหางเข้ามาไกลๆเอาดื่มเหล้า มันไม่ดื่มเลยทำอะไรก็ไม่ดื่มดมดมดมเสร็จมันก็หนี นี่แสดงว่าหมาตัวนั้นมันมีรู้ไม่ใช่ไม่รู้เลยตามันก็เห็นจมูกมันก็มีดมดูแล้วรู้ มันก็รู้อยู่เฉยๆ ถ้าอย่างนี้เป็นกรรมฐานได้มันไม่ต้องภาวนามันก็น่าจะสำเร็จโสดาแล้ว อตอนหลังหลวงพ่อให้เขาเอานมมาเปิดใส่จานมันเลียเกลี้ยงเลยเออหลวงพ่อเลยบอกพูดขึ้นมาว่าเอ้ยหมานี่มันไม่ดื่มเหล้าเนาะ หมาประเทศไหนบ้างที่มันดื่มเหล้านะหมาไทยไม่เอาแน่ ท่านก็พูดแค่นี้นะได้เวลาก็คุยเรื่องอื่นไปสองคนผัวเมียกลับกลับบ้านเลิกเด็ดขาดเลยไม่เอาแล้ว ดื่มเหล้าไม่เอาแล้วนี่อย่างนี้แหละเขาก็รู้สุนัขก็รู้คนที่อยู่นั้นก็รู้ดูอยู่เฉยๆถ้าเพียงแค่นี้เป็นกรรมฐานได้มันก็น่าจะสำเร็จกันหมดบ้านหมดเมืองแล้ว เราไปจ่ายตลาดดูปลา ดูเนื้อหมูเนื้อไก่ดูผักเราจะเอาอะไรไปทำกับข้าวในวันนี้เลือกแล้วเลือกอีกก็ดู อย่างนี้ก็ดูอยู่เฉยๆ แล้วถ้าหากว่า เป็นกรรมฐานมันก็น่าจะสำเร็จกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วเพราะฉะนั้นปัญหาที่อยู่อยู่ดูอยู่เฉยๆปล่อยใจให้ว่างๆอย่างนี้นะไม่ใช่กรรมฐานดูด้วยอำนาจโลภะดูด้วยอำนาจโมหะดูด้วยอำนาจทิฏฐิดูด้วยอำนาจวิตกดูด้วยอำนาจวิจารท่านเรียกว่าญาณคติธรรมสติก็มีแต่เป็นมิจฉาสติเหมือนกับคนตกเบ็ดเขาก็รู้ว่า ปลาจะกินเบ็ดหรือไม่กินถ้าคอย ปลาคอยเบ็ดของเขากระดิกกระดิกลงจมน้ำบ้างฟูขึ้นบ้างนั่นแหละปลามันมากินเหยื่อข้างล่างแล้วเขาก็กระตก สายเบ็ดพับขึ้นมันก็ติดปลาขึ้นมาได้เขารู้ไม่ใช่ไม่รู้รู้ด้วยสติ สติตัวนี้เป็นสติที่ทำบาปท่านเรียกว่ามิจฉาสติไม่ใช่สัมมาสติ ส่วนผู้ที่นั่งบริกรรมภาวนาพองหนออยู่หนอนี้เรียกว่าสัมมาสติเป็นสติในมรรคแปด เพราะฉะนั้นจึงต่างกันญาติโยมผู้ใจบุญหลายโปรดสังเกตให้ละเอียดนะ ถ้าเราไม่เข้าใจธรรมะแล้วคล้ายๆจะว่า เออนั่งดูอยู่เฉยๆมันสบายไม่ต้องภาวนาอะไรเออนึกว่าถูกแล้วเนี่ยจะเข้าใจอย่างนี้นะอันนี้มีคนเข้าใจผิดมากอยู่เพราะวันหนึ่ง อาตมาไปจังหวัดขอนแก่นไปอำเภอภูเวียง มีมหาองค์หนึ่งกับโยมคนหนึ่งถามว่า อาก็นั่งดูอยู่เฉยๆเนี่ยมันเป็นกรรมฐานไหม ก็ถามย้อนกลับว่าเอาธงให้ดูธงที่แขวนอยู่ศาลานี่เห็นไหม เห็น เมื่อเราดูอยู่เฉยๆไม่ต้องภาวนาว่าเห็นหนอหรือสีแดงก็ว่าสีแดงหนอไม่ได้ภาวนาเป็นกรรมฐานไหมเขาบอกว่าเป็น มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็บอกว่าดิฉันเคี้ยวหมากฉันก็รู้อยู่ เคี้ยวเฉยๆไม่ต้องภาวนาว่าเคี้ยวหนอเนี่ยเขาก็ว่าเป็นกรรมฐานไหม บอกว่าไม่เป็นเขาบอกว่าเป็นถ้าอย่างนั้นโยมเนี่ยเคี้ยวหมากมากี่ปี ผู้ที่เคี้ยวหมากจากเคี้ยวหมากนี่โลภะใช่ไหมใช่ เนี่ยโลภะอย่างอย่างกลางนะ พอเห็นหมากแล้วอยากเคี้ยวหมากนี่เป็นโลภะอย่างกลางเป็นกิเลสอย่างกลางพอมือคว้าหมากมาพับเข้าเข้าปากเคี้ยวชับชับชับนี่แหละเป็นกิเลสอย่างหยาบเรียกว่าโลภะอย่างหยาบแล้ว ถ้าอย่างนั้นการที่โยมเคี้ยวหมากมาตลอดกี่ปีแล้วเนี่ย ถ้ามันเป็นสติเป็นกรรมฐานได้โยมก็เป็นพระอรหันต์นานแล้วใช่ไหมแต่อย่างนี้เป็นหรือยังยังไม่เป็นกิเลสยังเต็มกระบุงอยู่เออถ้าหากว่าดูอยู่เฉยๆเคี้ยวหมากก็เคี้ยวเฉยๆไม่ภาวนาเป็นกรรมฐานได้คนที่กินหมากมานานปีมันก็น่าจะกิเลสหมดแล้วแต่นี้ยังอยู่ เพราะฉะนั้นจึงเป็นไม่ได้ถึงจะทำอย่างไรก็เป็นกรรมฐานไม่ได้เพราะขาดการพิจารณาท่านเรียกว่าปริกรรมภาวนาอุปจารภาวนาอัปปนาภาวนาภาวนาเหล่านี้ทิ้งกันไม่ได้ทิ้งเมื่อไรก็ไม่ใช่เป็นกรรมฐานแม้ผมบนหัว ที่พระสงฆ์องค์เจ้า ใครก็ตามที่จะบวชเป็นเณร ที่จะบวชเป็นพระพระอุปัชฌาย์จะต้องสอนกรรมฐานห้าก่อน พระพุทธเจ้าก็สอนสาวกของพระเจ้าก็สอนเรียกว่ามูลกรรมฐานกรรมฐานดั้งเดิมมีตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ แม้พระพุทธเจ้านิพพานแล้วก็ต้องมอบให้พระสงฆ์องค์เจ้าผู้เป็นอุปัชฌาย์สอนกรรมฐานทั้งห้า เรียกว่าตะจะปัญจกะกรรมฐานกรรมฐานมีหนังเป็นที่ห้า พระเณรทุกรูปจะเป็นใครก็ตามมาจากตระกูลไหนก็ตามก่อนจะบวชเป็นสมณเณรก่อนจะบวชเป็นพระ พระอุปัชฌาย์จะต้องให้วางกายไว้ก่อนและต้องสอนกรรมฐานห้า เกสาโลมานาขาทันตาตะโจให้ว่าตาม เสร็จแล้วก็ที่ว่าตะโจทันตานาขาโลมาเกสาเป็นอนุโลมและปฏิโลม อยู่อย่างนี้จนคล่อง เกสาคือผมอยู่บนหัวโลมาคือขนอยู่ตามตัว นาขาเล็บมือเล็บเท้าทันตาหนังห่อหุ้มร่างฟันในปาก ตะโจหนังห่อหุ้มร่างกายอันนี้เรียกว่ากรรมฐานห้าพระพุทธเจ้าทุกองค์ไม่ละพระอรหันต์ทุกรูปท่านจะไม่เว้นท่านจะต้องใช้กรรมฐานนี้เป็นบาทซะก่อน เพื่อให้ได้ฌานดังนั้น จึงต้องภาวนาเจสา เจสานึกถึงผมบนหัวไม่ภาวนาก็ไม่เป็น ถ้าหากว่าเจสามีอยู่บนหัวเป็นกรรมฐานได้ทุกคนก็มีผมแล้ว มันก็ต้องเป็นพระโสดาสิกขาหรือต้องได้ฌานเหาะเหินเดินอากาศได้แล้วแต่นี้ไม่ได้ ก็เพราะขาดการพิจารณาขาดการบริกรรม ท่านให้บริกรรมว่าเจสา เจสาเจสานึกถึงผมบนหัวโน้น วิตกยกจิตขึ้นสู่ผมบนหัววิจารใจวนรอบอยู่กับผมบนหัวแล้วจะเกิดปีติคือความ อิ่มใจแล้วเกิดความสุขสบายเอกกตาดิ่งอยู่กับผมบนหัว อย่างนี้เรียกว่าได้บรรลุปฐมฌาน เมื่อได้บรรลุปฐมฌานแล้วจึงจะเอาปฐมฌานเป็นบาทต่อวิปัสสนาจึงจะไปสู่มรรคผลนิพพานได้ ดูสิขนาดผมอยู่บนหัวแท้ๆท่านยังให้ภาวนา เรียกว่าปริกรรมภาวนาทุกอาจารย์จะต้องสอนอย่างนี้ดังนั้น การไม่ภาวนารู้อยู่เฉยๆจึงเป็นความเข้าใจผิด เพราะรู้อย่างนั้นเป็นลักษณะของญาณคติธรรมทั้งห้า ซึ่งมีลักษณะคล้ายกันกับ ตัวธรรมะ โมหะนี่ไม่ใช่ไม่รู้รู้ดีที่สุดที่ว่านั่งดูอยู่เฉยๆนั่นแหละดูด้วยอำนาจโมหะ แล้วก็ด้วยอำนาจโลภะด้วยอำนาจทิฏฐิด้วยอำนาจวิตกด้วยอำนาจวิจารไม่ใช่ด้วยอำนาจสัมมาสติในมรรคแปด จึง เป็นนั้นว่าข้อนี้เป็นความเข้าใจที่ยังไม่ถูกต้อง จึงทบทวนปัญหาอีกครั้งหนึ่งนั่งปริกรรมภาวนาพองหนอมหนอนี่ถูกปรมัตถธรรมถูกทั้งจิตถูกทั้งจิตและสิ่งถูกทั้งรูปและถูกทั้งนิพพานเรียกว่าตทังคนิพพานส่วนการนั่งอยู่อยู่เฉยๆไม่ต้องภาวนาอะไรนั่นเป็น ลักษณะของญาณคติธรรมทั้งห้าคือเป็นลักษณะของโมหะ เป็นลักษณะของโลภะเป็นลักษณะของทิฏฐิเป็นลักษณะของวิตกเป็นลักษณะของวิจารอันนี้กิเลสเข้าได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจึงเฉลยว่าการที่นั่งอยู่เฉยๆปล่อยใจให้สบายๆไม่ใช่วิปัสสนาเป็นลักษณะของธรรมดาธรรมดา การเฉลยปัญหาในวันนี้การไขปัญหาวันนี้ได้ข้อเดียว สมควรแก่เวลาแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ในที่สุดนี้โดยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอธิสัยบุญญาเขต ขอท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายจงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติตลอดกาลเป็นนิจด้วยกันทุกท่านเทอญ